สวัสดีเจ้าค่ะชีวิตดีดี Kannika TV ก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมนะเจ้าค่ะ こんにちはสวัสดียามสายๆหรือหลังเที่ยงไปแล้วนะคะบ่ายๆก็ได้ค่ะ こんにちはนะคะ Good afternoon ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ Thank you you so much my friend เราก็พามาชมวิวกันไปในตัวเลย อันนี้ก็เป็นท้องทุ่งนานะคะ เดี๋ยวเขาก็ มาเกลี่ยดินอะไรเรียบร้อย เดี๋ยวก็จะเอา กล้า ต้นข้าวมาลงนะคะ นี่ก็คือเป็นท่อน้ำนะคะ เดี๋ยว พวกเกษตรกรชาวสวนเขาก็จะเปิดน้ำนะคะ แล้วก็มาสูบน้ำเอาไปผสมยา รด พืชผักผลไม้ทุกชนิดได้เลยค่ะ ฟรีค่ะฟรีค่ะ มันจะเป็นธารน้ำท่อน้ำแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ แบบนี้เลย Thank you you so much my friend อันนี้ก็เป็นท้องทุ่งนานะคะ เนี่ยกนิกาก็ชอบมากแบบวิวธรรมชาติเนาะประเทศไหนก็ทำเหมือนกันทั้งนั้น นี่เลยค่ะและอันนี้ก็เป็นท้องทุ่งนาเช่นกันนะคะ แบบนี้เลยชมวิวธรรมชาติไป เดี๋ยวชาวสวนก็ออกมาครื้นเครง คึกคักกันแล้วค่ะ เพราะว่า มาตัดหญ้าแต่งกิ่งเผา กิ่งไม้ แบบนี้เลยค่ะ สวยไหมสวยมากๆ แล้วก็ อย่าเพิ่งเบื่อกานิกานะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยค่ะ มาชมท้องทุ่งนานะคะ แล้วก็จะมีสวน แอปเปิลสวนลูกพีชแล้วก็ องุ่นนะคะ แถวนี้นะคะ แล้วก็จะปลูกผัก พืช สวนครัวอะไรต่างๆ แล้วก็ ทำ ดอกแอปเปิลเวลามันบานออกมานะคะ บานสะพรั่ง แล้วก็ ทำ สวนลูกพีชโมโมะนะคะ แล้วก็องุ่นนะคะแล้วประมาณเดือนเมษาประมาณปลายๆเดือนอะสนุกคนเยอะแยะเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ตรงนู้นแถวนู้นก็เป็นแต่สวนองุ่นหมดเลยค่ะ ที่เห็นรอบๆตรงนี้นะคะ Thank you you so much my friend ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ bye bye เดี๋ยวพบกันใหม่นะกนิกาก็ นำเรื่องดีๆในชีวิต ที่กนิกาอยู่นะคะกนิกาเป็นคนไทยค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ 毎日愛してるรักทุกๆคนเลยนะคะเพื่อนๆนะ ขอบคุณค่ะ จากใจจริง กนิกาอาจจะเสียงไอ้นี่แพ้อากาศเป็นภูมิแพ้ค่ะ บ๊ายบาย